ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ที่เหล่า Top Digital Leader Top GovTech ของโลก Top Tech Company จะมารวมกันในงานเดียวในงาน Digital Government Summit สองพันยี่สิบห้า ว่าแต่งาน DG Summit สองพันยี่สิบห้า คืองานอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นงานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะคะ จัดโดย DGA หรือว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ที่จะพาประเทศไทยนะคะก้าวสู่จุดสูงสุดบนเวที GovTech ระดับโลก ครั้งแรกนะคะของการรวมตัวกันของสุดยอดผู้นำแถวหน้าของวงการ รวมถึงบริษัทเทคชั้นนำของโลกนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์จริง แล้วก็เปิดคลังนวัตกรรมนะคะ เพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ภายใต้หัวข้อนะคะ Leading Thailand to the Top in GovTech Top ก็คือ top จริงๆนะคะ จัดเต็มทั้ง สอง วันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม นำโดยการประกาศนโยบายรัฐบาลดิจิทัลครั้งสำคัญ โดยท่านอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ในหัวข้อ Empowering the Nation through Digital Government และ Ministerial Keynote โดยท่านภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในหัวข้อ Leading Thailand Towards Digital Government สองพันยี่สิบห้า ต่อด้วย The Top Leader เปิดมุมมองการบริหาร รวมเจาะลึกพิมพ์เขียวแห่งความสำเร็จ กับเหล่า Digital Leader แถวหน้าของเมืองไทย ผู้อยู่เบื้องหลังการ transform องค์กร มาถึง The Top Countries ประเทศด้าน GovTech ของโลก อย่างเดนมาร์ก เอสโตเนีย และ ยู เค บทสนทนาที่จะเปิดมุมมองของคุณต่อศักยภาพของ GovTech ไปตลอดกาล และ Top Tech Company อย่าง Google Microsoft และ ไลน์ ที่จะมาทำ เอ ไอ Workshop สุด Exclusive ที่นี่ และ Top Secret ของ Dev ภาครัฐที่ไม่เคยบอกใครที่ไหน Redesigning Thailand ทุบประสบการณ์รัฐแบบเดิม สู่แอปทางรัฐที่คนอยากใช้ Dev Talk โคตรปั่น เปิดเบื้องหลัง Dev ทางรัฐที่มหาลัยก็ไม่มีสอน และการเสวนาหัวข้อ Better Gov for Your Better Life จาก DGA ที่คุณจะหาฟังที่ไหนไม่ได้ งานนี้เท่านั้นยัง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 ไม่หมดค่ะ เพราะบอกแล้วว่า top จริงๆ เพราะว่าเรายกขบวน สิบ หน่วยงานภาครัฐนะคะ มาจัดนิทรรศการแล้วก็ให้บริการประชาชนที่นี่ด้วย ไม่ว่าจะทำใบขับขี่ทำบัตรประชาชนทำพาสปอร์ต หรือว่าอยากจะตรวจสอบข้อมูลเครดิตฟรี ก็สามารถทำได้ในงานนี้ด้วย พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะ และศิลปินดาราอีกมากมายภายในงาน เลิศเกินคุณพี่ ที่สำคัญนะคะงานนี้ฟรีฟรีฟรี งานดีๆแบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้เด็ดขาด สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมนี้นะคะณ Sphere Hall ชั้น ห้า และ Sphere Gallery หนึ่ง ชั้น M ศูนย์การค้า M Sphere กรุงเทพมหานคร แล้วมาเจอกันกับ DGA ในงาน DG Summit สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ